ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีกันวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย VIP ครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ารับชมนะครับ มาจากช่องอาร์ตนิเคอีนะครับ จะให้พูดอาร์ตอื่นมันพูดไม่ได้มันติดปากครับเพราะว่านิเคอีมันเป็นหุ้นสำหรับนิเคอีเป็นหุ้นเปิดตลาดสำหรับเล่นเลยมันต้องวาง ต้อง ก็เลยชอบ ส่วนตัวด้วย โอเคครับฮานอย VIP เมื่อวานสลบนะครับ หลังจากที่เดินดีเดินมารอบ2รอบเอ้ย ตอนนี้ฮานอย VIP เริ่มชักเริ่มมีทะแม่งทะแม่งแล้ว หลังจากเมื่อวานนี้เจาะไหมเมื่อวานนี้เมื่อวานก่อนเจาะมั้ง แล้วก็หลุดใช่เมื่อวานก่อนเมื่อวานก่อนเจาะใช่วันเมื่อวานหลุดยังไงก็ลองฟังการวิเคราะห์วันนี้ต่อนะครับฮานอย VIP วันนี้เด่น 2ครับรอง5ครับ ถ้าใครสังเกตไหม ส่วนมากหวยจะเป็นชุดเดียวกันวันนี้จะเป็นชุดเดียวกันเลยไม่2ก็5ไม่0ก็5จะมีสโลอย่างเดียวคือฮานอยพิเศษ โอเคนะครับฮานอย VIP ชอบมากชอบ2มากกว่า5เล็กน้อยครับ เจาะครับผม02 12 52 72 82ครับผม100ใส่5ครับ โอเคครับประมาณนี้ฮานอยสำหรับฮานอย VIP คนไม่ค่อยชอบเล่นฮานอย VIP ไม่เพราะอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับยังลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วลองมาพิจารณาดูครับฮานอย VIP ออกผล1 ทุ่ม 1 ครึ่ง 1 ทุ่ม <laughs> ลิ้นพันกันแล้ว1 ทุ่มครึ่งนะครับโอเคนะครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับขอให้รวยๆตั้งแต่ ลาวสตาร์มาเรฮานอย3ฮานอย ขอบคุณมากครับ